สวัสดีค่ะ Rung Happy Yoga ค่ะ วันนี้เรามาฝึก Flow Plank กันค่ะ ฝึกเพื่อสร้างความแข็งแรงของแกนกลางลำตัวของเรานะ ท้องหลังนะคะ กล้ามเนื้อลำตัวของเรานะคะ จะแข็งแรงไปตั้งแต่ศีรษะคอเนี่ยค่ะ ไปจรดเท้าของเราเลยขาด้วยนะคะ ก็จะช่วยนะคะทำให้ save แนวกระดูกสันหลังของเราด้วยนะคะ เพื่อรักษาความเป็นธรรมชาติของแนวกระดูกสันหลังของเรานะคะ แล้วก็เป็น base นะคะของการที่จะแบบเราจะไปฝึก ในท่าออกกำลังกายอื่นๆ ซึ่งมัน advance ขึ้นยากขึ้นนะคะ ได้ง่ายด้วยค่ะ มาเริ่มกันนะคะ แค่ 1-3 นาทีเองนะคะ วางข้อศอกของเราลงไปค่ะ ข้อศอกตรงกับหัวไหล่นะคะ หัวเข่าตรงกับข้อสะโพกของเราค่ะ ประสานมือก็ได้ กำมือก็ได้นะคะ เป็น elbow plank นะคะ เหยียดขาขวาไป เหยียดขาซ้ายตามค่ะ เกร็งท้องตลอดเวลานะคะ เกร็งท้องกดท่อนแขนของเราลงไปเนาะ ให้หลังนะคะกับก้นของเราอยู่ตรงกันค่ะ ไปค่ะ 1 2 3 4 5 6 เขม่าท้องหนีบก้น 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 20 1 2 3 4 5 6 7 8 9 30 มือขึ้นมากลับขึ้นมา เป็น plank full plank ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 40 1 2 3 4 5 6 7 8 9 50 1 2 3 4 5 6 7 8 9 60 มาให้พักที่ down dog สักครู่หนึ่งนะคะ กดส้นเท้าลงนะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกยาวๆนะคะ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ใครเท้าไม่ถึงไม่เป็นไรนะ downward dog นะ เอาเท้าเรามาชิดติดกัน แล้วจากนั้นยกขาขวาขึ้นค่ะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกเอาเข่ามาแตะจมูกค่ะ 1 ค่ะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วค้าง 5 4 3 2 ค่ะ 1 กลับคืนไป กดส้นเท้าลงหายใจเข้า หายใจออกยกขาซ้ายค่ะ อีก 15 วินะคะ เป็น 30 แล้วนะ มาเข้าสู่นาทีที่ 2 ค่ะ ไปค่ะ 1 2 เขม่าท้องเยอะๆค่ะ 3 4 5 6 7 ใครจะเป่าลมออกจากปากด้วยก็ได้ 8 เขม่าท้องค่ะ 9 10 ครั้ง 5 4 3 2 1 ค่ะ เป็น 30 วิของนาทีที่ 2 นะคะ หายใจลึกๆค่ะ ลมหายใจออกยาวๆ จากนั้นลงมา ค้างที่แพลงนะคะ 1 2 3 หนีบก้นแขม่วท้อง 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 20 1 2 3 4 5 6 7 8 9 60 ค่ะ นาทีที่ 2 หายใจลึกๆค่ะ หายใจออกยาวๆนะคะ สูดลมหายใจเข้า หายใจออกยาวๆสู่นาทีที่ 3 ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราเตะขาขึ้นค่ะ เอาเท้าชิดติดกันก่อนก็ได้นะ เตะขาขึ้นค่ะ เขาแตะ 1 ค่ะ 2 ค่ะ เตะขึ้น 1 ค่ะ 2 เตะขึ้น 1 2 เตะขึ้น 1 2 เตะขึ้น 1 2 เตะขึ้น อีกสักเดียว 1 2 ค่ะ เตะขึ้น หายใจเข้า หายใจออกค่ะ ลดเท้าของเราลงมา เตะขาขึ้นไปค่ะ 1 2 เตะขึ้น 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 สุดท้าย 1 2 เตะขึ้น แล้วจากนั้นลดลงนะคะ พักที่ downward dog นะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกยาวๆ โลตัวมาเป็นแพลงค่ะ ค้างสักครู่หนึ่งนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 20 1 2 3 4 5 6 7 8 9 โอเค วาง หงายฝ่ามือนะคะ หายใจลึกๆค่ะ หายใจออกยาวๆ หายใจเข้า หายใจออกค่ะ ค่อยๆยกตัวของเราขึ้น มาให้เรานะคะ คลายมือนิดนึงนะคะ มือทางด้านขวาจับค่ะ โหผ้าม่านปลิว มาแล้วจับยืดนะคะ อีกหนึ่งข้าง แล้วยืด คว่ำมือค่ะ คว่ำมือ หมุน ค่ะ เหนื่อยเนาะ สร้างความแข็งแรงกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มาฝึกร่วมกันนะคะ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ นามัสเตค่ะ